Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 dup da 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 da. Da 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 na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
สวัสดีค่ะ วันนี้คำนางพาทุกคนมากินสุกี้รวมมิตร ที่ร้านในหมู่บ้านชื่อร้านยายหลอดโภชนานะคะ วันนี้คำนางก็มากินมื้อเที่ยงที่ร้านยายหลอดโภชนาค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองมาลิ้มชิมรสได้ค่ะ อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านใกล้ๆก็แวะมาชิมได้นะคะ แซ่บหลายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม และขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะ
ซอยข้างวัดแหละ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ